ก็กราบสวัสดีเพื่อนทุกท่านอย่างเป็นทางการนะครับเวลา 19:59 น.ครับอีกหนึ่งนาทีครับก่อนเริ่มการแข่งขันแก๊งวอลประจำสัปดาห์วันที่ 10 พฤศจิกายน 2568 คู่แรกครับรอบ16ทีมปะทะกันระหว่างคนอีสานครับปะทะ Impossible ครับ เป็นการบูตหูฟังซะแล้วครับ สนั่นไปหมดนะครับทุบฮะ ในรอบนี้ครับรอบ16ทีมครับมีคู่เดียวที่เล่นนะครับในวีคนี้ครับแก๊งวอก็รอบ16ทีมก็จะเป็นอิมกับคนอีสานเนาะแก๊งที่เหลือก็เป็นแก๊งผีไม่มีคนเล่นนะครับ มีคู่เดียวนะครับในรอบนี้ครับ ล่าง10กลาง6นี่ไงมีการบีบแผนงานเกิดขึ้นครับทางของคนอีสานครับ ทีมตอนนี้ก็เป็นการเอามือให้ครับเว้นไว้4ตำแหน่งครับ คนอีสานก็ต่อให้เยอะกว่าครับ <laughs> ต่อให้8คน <laughs> 10 วินาทีครับการเริ่มการแข่งขันครับ line up คร่าวๆประมาณนี้ครับมาดูว่าจะจบนาทีที่เท่าไหร่กันดีกว่าครับ รวมกันทั้งแก๊งยังไม่ได้ครึ่งตัวของอิมเลยครับ แก๊งคนอีสานก็ค่อนข้างที่จะลำบากอยู่เหมือนกันครับน่าจะไปหลุดมาเลยนะเปิดฉากมาแมวเหมียวร่วงไปก่อนเลยครับ <laughs> แล้วเป็นตัวร่วงตามไปติดๆครับตรงนี้ครับเดี๋ยวนี่ครับอบิทครับมิดไนท์ครับอบิทเปิดครับมิดไนท์ยิงซ้ำเข้าไปฮะ เล็งแล้วยิงครับนี่วิหกตามมาด้วยครับถึงเสาอย่างรวดเร็วครับ เอาดาวกันรัวๆครับตอนนี้เหลือ3ท่านเท่านั้นครับทางฝั่งของคนอีสานครับจบด้วยความรวดเร็วครับป้อมบีหายไปแล้วครับในเวลาอันสั้นครับ30 วินาทีเท่านั้นครับป้อมบีหายไปแล้วครับ เป็นการบูลลี่อย่างรุนแรงครับตอนนี้ครับผ่านไป40 วินาทีครับตอนนี้หายไป3ป้อมครับถึงป้อมหลักเหลือ15 ล้าน11 ล้านและจบด้วยความรวดเร็วจะเป็นฉากภายใน1 นาทีหรือเปล่าครับตรงนี้ครับแล้ววิ่งเข้ามาตรงนี้เป็นการ ของ บิ๊กแบงครับยิงอัดขยี้ยิงอัดขยี้7 ล้าน6 ล้านแล้ว6 ล้าน5 ล้าน4 4 ล้าน4 ล้าน3 ล้าน8 2 ล้านแล้วตรงนี้ครับ14 วินาทีเอา14 นาทีครับจบภายใน1 นาทีเท่านั้นครับด้วยความรวดเร็วครับยินดีกับ Impossible เข้าสู่รอบ8ทีม